วันนี้ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับกันนะคะ ได้มะเขือยาวมาจากตลาดเลยค่ะ สับเลยค่ะ หั่นเลยค่ะ ได้ละ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วค่อยเอามะเขือยาวไป น็อกไปลวกอะ ไปลวกน้ำแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ มันจะได้แบบไม่ดำอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เจียวกระเทียมเลย เจียวกระเทียมให้หอมๆ ใส่พริกสดหน่อยนึง ตามด้วยหมูสับนะ หมูสับนี่คือเราก็ต้องผัดหมูสับให้มันสุกก่อนนะ ก่อนที่เราจะใส่มะเขือยาวลงไปจ้า ได้แล้วมะเขือยาวที่เรา น็อกน้ำเย็นไว้ สีสวยนะคะเนี่ย ก็ผัดไปเลย แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะ แค่นี้ก็เสร็จละ ใส่ใบโหระพาหอมๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า มะเขือยาวใส่หมูสับ หอมๆ อร่อยๆกันเลยนะคะ วันนี้